มันไม่ได้มีอะไรนี่ เอฟ ซี นะแต่ว่าสังคมไม่ชอบนะอาชีพเดิมนะป้าจิ๊บนะเอออาชีพเดิมสังคมไม่ชอบนะ เออไม่ไม่ work แต่อันนี้อันนี้โอเคอันนี้ไปทางนี้โอเคอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนไง เออ คุณสิริกุลนะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านด้วยนะครับ อืมไปได้ไกลแค่ไหนตรงนี้ต่างหาก เอฟ ซี เนี่ยแอดดูดูแล้วเนี่ย แต่เขาเอาแน่เพราะว่าเขาสร้างแล้วไงเขาก็ไปเปยแล้วไง สร้างแล้วเห็นเป็นตัวตนแล้วอะ เออ สร้างแล้วก็ถือว่าเดี๋ยวดูต่อไปว่าเขาจะไปไกลแค่ไหนแต่ถ้ามี เอฟ ซี ก็คงไม่มีปัญหาแต่ แอดเชื่อนะว่าเขาจะกลับมาออนไลน์อีกทีนึง นะแอดเชื่อนะว่าเขาจะกลับมาออนไลน์อีกทีนึง อ่าเพราะว่ามันต้องมันต้องคุยกับ เอฟ ซี ไงถ้าถ้าขายอย่างนี้นะ โอกาสจะรุ่งเนี่ยคงยาก นะ <laughs> อ่าโอกาสรุ่งเนี่ยคงยากต้องไปจ้างอ่าพวกพม่าพวกเขมรมาหรือเปล่าหรือยังไงนะ เออ คงคงยากจะรุ่งคงยากเพราะว่ามันต้องมีอ่ามีค่าใช้จ่ายไง ถูกไหม เออแล้วก็ต้องดึงลูกค้าไง สำคัญเนี่ยลูกค้านี่แหละสำคัญแล้วถ้า เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี เขาไม่ได้มีแถวนี้เขามีทั่วไปนะ เอฟ ซี ถูกไหมล่ะ เออเป็น เอฟ ซี เนี่ยอาจจะมีจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เนี่ยถูกไหมแล้วคนผ่านไปผ่านมา อันนี้เขาเรียกว่าขายหน้าร้าน เออหรือว่าขายออนไลน์แอดว่านะ อาจจะเป็นของฝากก็ได้นะแอดเดานะ เออแต่ว่าถ้าเป็นอาหารตามสั่งเนี่ย เอฟ ซี มาซื้อไม่ได้อะ <laughs> เออจะมาอุดหนุนก็ลำบากอะถูกไหมนอกจากว่าซื้อแจกอันนั้นก็ไม่ work ซื้อแจก เอฟ ซี ไม่ได้ด้วยไง ถูกไหม อันนั้นก็ไม่ work นอกจากเป็นอาอ่าเป็นของฝาก ของฝากมันส่งได้ถูกไหมล่ะเออส่งได้เปิดร้านมีร้านตัวเองส่งนู่นนี่นั่นเห็นไหม เออคือถ้าเป็นของฝาก เราไม่ได้ขายหน้าร้านอย่างเงี้ยอันนี้ขายหน้าร้านได้ไงเพราะมันติดถนนถูกไหมเออแต่แต่อยู่ที่เนี่ยมันขายไม่ได้ก็คือขายออนไลน์อย่างเดียว อ่า แต่ ก็ดูต่อไปว่าใครจะเป็นสปอนเซอร์ ตรงนี้ต่างหาก เอฟ ซี สำคัญอยู่ตรงนี้ เพราะว่าลงทุนครั้งนี้ก็ไม่ใช่น้อย นะครับลงทุนครั้งนี้ไม่ใช่น้อยแอดเชื่อได้ว่าลงทุนเยอะอยู่ อ่าเยอะเยอะ ก็ ถ้าเป็นของฝากนี่เยอะเลย ของฝากก็จะได้ของเต็มร้านนี่โอ้โห หลายแสน <laughs> เออนะหลายแสน เอฟ ซี บอกได้เลยหลายแสนถ้าลงทุนนะ เยอะๆนะ เออก็เห็นแล้วละเป็นรูปร่างแล้วตอนนี้แต่ วันสองวันนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นอยู่ อ่า ไม่ค่อยเห็นอยู่บ้าน นั่นแสดงว่า อ่าอาจจะต้องติดต่อของเขิงหรืออะไรเนี่ยไอไอทำ ร้านอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็เสร็จ เออไม่นานทำร้านแบบนี้ทำคือทำไม่ต้องดีมากไม่ต้องหรูอ่ะ เออถ้าทำหรูก็จะแพง ทำใช้สังกะสี กั้นบ้างอะไรบ้างนะครับ มันมัน มันก็จบ เออไม่ไม่นานใช้กั้นกั้นกั้นมันก็มันมันลงทุนไม่เยอะ แต่ถ้าทำดีทำสองชั้นทำนู่นทำนี่ทำฝ้าทำอะไรดีนะ ยาวเลยอันนั้นนะเยอะ เยอะ อันนั้นก็จะแพงอีกนะครับแต่ถ้ามีสปอนเซอร์ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เอฟ ซี นะมีสปอนเซอร์ก็ทำได้ เออทำให้มันดึงดูด อ่า คนเข้ามาเออแล้วก็จะตกแต่งสถานที่บริเวณใกล้เคียงให้มันดูสวยงามก็ทำได้ แต่ลงทุนเยอะนะ จะค้าขายกาแฟกาแฟก็ทำได้ เออแต่สถานที่ต้องสวยงามนะเออทำร้านกาแฟต้องสวย ถ้าไม่อย่างนั้น คนก็ไม่เข้าอีกนะครับแล้วก็ต้องไม่ขายแพงด้วย ถ้าขายแพงก็ไม่ได้อีก อืมไม่ได้อยู่ไม่ได้เจ๊ง อ่ะมีมีสองอย่างอาหารอาหารตามสั่งกับ ของฝาก นะแอดเดาว่าเขาคงจะไม่มาเปิดไอ้ร้านวัสดุก่อสร้างแล้วนะ <laughs> เออคงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี นะเออเขาคงจะไม่ทำแบบนั้นแน่ๆเออมันเสี่ยง เออเพราะแถวนั้นก็มีเยอะแยะแอดพูดได้เลยถ้าเป็น ร้านขายของชำนะแถวนั้นก็มี อ่า เขาจะเสียเปรียบเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเขาอยู่ข้างนอก อยู่แบบเนี้ยอย่างคล้ายๆบ้านลุงเนี้ยกับในหมู่บ้านแบบนี้เออแบบนี้เลยแบบเดียวกันเลยในหมู่บ้านก็จะเป็นที่แออัด เกือบจะถึงปากทางก็จะเป็นแออัดเป็นชุมชน แต่ของเขาจะอยู่ข้างนอกเหมือนลุงเลยอยู่ข้างนอกคล้ายๆกันอย่างนี้เลย อ่า ก็ก็จะไม่ค่อยมีต้องมีต้องคนเฉพาะมาจริงๆแต่อย่าลืมว่าข้างในนั้นก็มีของชำเนี่ยเยอะมากอยู่ร้านข้างในนะแต่ร้านอาหารไม่มี ร้านอาหารตามสั่งอะไรไม่มี เออส่วนมากเขาก็คงทำกินกันเองอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า คือขายขายอาหารตามสั่งต้องเป็นขาจร ขาประจำน้อยมากที่จะกิน อยู่ที่นี่อ่ะเจ๊งแล้วเจ๊งอีกบอกตรงนะร้านหลายคนที่มาจัดที่มาไอเปิดขึ้นมาเนี่ย เจ๊งแล้วเจ๊งอีกเพราะอะไร ชาวบ้านเขาจะมีกำลังซื้อที่ไหนแล้ว เอฟ ซี เออ ชาวบ้านเขาจะมีกำลังซื้อที่ไหนใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีรายได้เนี่ยเขาไม่มีเงินเดือน ถูกไหมล่ะที่เนี่ยเขาไม่มีเงินเดือนเขากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอ่ากิน วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอ่ะพรุ่งนี้เขาจะมากินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะเต็มที่ให้สองวันไป สามวันเขาก็เลิกแล้วเออเขาก็ไม่กิน เออเขาก็ไม่กิน นี่ไง เห็นไหม มัน มัน มันขายยากเพราะหนึ่ง แล้วก็เงินก็ไม่ค่อยมี แต่ตรงนู้นอ่ะ เงินอาจจะมีเพราะว่ามันอยู่ใกล้ เอ่อ ใกล้เมือง ใกล้เมืองหน่อยแค่นั้นเอง อืม แต่อย่างว่าแหละ เอ่อ ที่ ที่สกลเนี่ย บอกตรงนะ การจะทำกิจการอะไรต้องคิดให้ดีซะก่อน เพราะว่ากำลังซื้อนะมันมีน้อย หนึ่ง ที่จะมีเงินเดือนก็เป็นข้าราชการ แล้วก็ลูกน้อง อ่า ตามห้างร้านหุ้นส่วนทั่วไป ก็จะประมาณนั้น แต่ว่าเขาไม่ได้เยอะ มันไม่เหมือนโรงงานใหญ่ๆ มีสักพันสองพันคนใช่ไหม โรงงานใหญ่ๆ ถ้ามีสักสามสี่โรงงานเนี่ย อันนี้อยู่ได้ กำลังซื้อมันจะมีขึ้น แต่ตอนเนี้ยที่นั่นน่ะ น้อยมี อ่า คนหนึ่ง คนที่มี คนที่มีกำลังซื้อก็คือหนึ่ง ก็พวกนักศึกษานี่ก็คือใช้เงินจากพ่อแม่ที่ส่งมาให้ นักศึกษา สถาบันการศึกษาเยอะอยู่ สกลน่ะ เยอะ ก็หากินกันไปนะ สลับกันไปไม่รู้อะไรเป็นอะไรแหละ ว่าง่ายๆ แต่ว่าทำกิจการการค้าขาย แอดเห็นสร้าง อาชีพขึ้นมาเนี่ย ค้าขายเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ย ก็พอขายได้ แต่ถ้ามีค่าเช่าจบหมด ถ้ามีค่าเช่าจบหมด เพราะว่าก็สู้ไม่ไหว เออ สู้ไม่ไหว เพราะว่าค่าเช่ามันแพงด้วยหนึ่งแหละ แล้วก็ขายไม่ค่อยได้ คนขายก็เยอะ เออ ขายก๋วยเตี๋ยว คนอื่นก็ขายเป็นเหมือนกัน <laughs> เออ เราขายได้เขาก็ขายได้นะ เขาก็มีทุนเหมือนกัน เออ ใช่ไหม เราก็แข่งดิ เออ ราคาพอๆกันอะ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เออ แล้วเราจะอยู่ได้ไหม ต้องถามแค่นี้นะครับ อืม ยาก มองตรงว่ายาก อ่ะ คุณลุงอรุณนะครับ สวัสดีครับผม คุณต้นหยงนะครับ สวัสดีครับผม ทักทายนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ก็ได้เห็นกันละงานนี้นะครับ ว่าเขาจะไปไกลแค่ไหนนะครับ เอฟ ซี นะ เออ จะไปไกลแค่ไหน ขนาดของป้านะ แกยังขายเป็นปีๆเอาเลยนะครับ แกไม่ได้ขายทุกวันนะ ถูกไหม <coughs> คือแต่ว่าแกก็ดีก็คือมีการรำตลอดไง <coughs> แกได้เปรียบตรงนี้ แล้วก็มี เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุน อ่า ซื้อพวกผลิตภัณฑ์ อ่า แกมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วถูกไหม เออ และผลิตภัณฑ์ของแกก็คือมีทั้ง อ่า เครื่องใช้อะไรต่างๆ แล้วก็มีอาหาร เห็นไหม อาหารก็ขายได้อยู่แล้ว เพราะมันต้องกินอาหารเนี่ย อ่า ใช่ไหม อาหารแห้งอะไร อะไรพวกนี้ปลาลงปลาร้าอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็พวกครีมนะครับนะ ครีมหน้าเด้งนะ ของเขาก็มี เออ มีทุกอย่าง เออ มีทุกอย่าง มีให้เลือกสรร ผลิต ผลิตภัณฑ์หลายตัว เออ อันนี้ก็สร้างแบรนด์เขาสู้ได้เพราะอะไร ก็ไม่มีใครแข่งกับเขาอยู่แล้ว เขาเป็นแบรนด์ของเขาเลย ติดโลโก้แบรนด์ของเขาเลย อันเนี้ย เออ มัน มันขายแล้วล่ะ เขาไม่ลดราคาด้วย ก็คือมันเป็นแบรนด์ เสื้อองค์ปู่เงี้ย ก็เป็นแบรนด์ของเขา เห็นไหม เขาก็ได้เปรียบ แต่อันนี้มันต้องแบรนด์อะไรล่ะ ต้องสร้างแบรนด์ตัวเอง โอ้ กว่าจะแบรนด์กว่าจะติดเนี่ยมันไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี ถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นะ ถ้ามีแบรนด์เนี่ย <laughs> เออ ถ้ามีแบรนด์เนี่ย แบรนด์ต้องดีแล้วต้องวัตถุดิบหรือ อ่า ผลิตภัณฑ์อันนั้นต้องดีจริงๆ อ่า ถึงจะติดนะ หรือกับ เอฟ ซี เอฟ ซี เรามีเยอะไหมล่ะ ต้องถาม ถ้า เอฟ ซี ไม่เยอะก็ยากที่จะเกิด ถูกไหม ยากที่จะเกิด ดู ดูต่อไปดีกว่า แอดว่านะ ดูต่อไปนะครับ เอฟ ซี คอยลุ้นๆกันต่อไป อ่ะ คุณอนงนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ท่านด้วย ยังไงก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์ให้แอดด้วย นี่นะ เอฟ ซี เกิดขึ้นจริงนะครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับ งานนี้ เขาเอาจริง <laughs> เอาจริง เอ่อ ก็ถ้าเปิดแล้วก็ต้องหา อ่า สปอนเซอร์นะครับ ต้องหาสปอนเซอร์เข้ามา เอ่อ เปิดร้าน เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเขาจะเปิดร้านเนี่ย เอ่อ เปิดร้านใหม่ก็ต้องทำอะไรหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะ เออ ทำเกี่ยวกับการเป็นมงคลนะนะ เอาพระเอาอะไรมาลดน้ำมงน้ำมนต์หรือเปล่านะครับ ยังไม่แน่ใจนะ เอฟ ซี นะ รอดูต่อไป ถามว่าบ้านตัวบ้านเสร็จหรือเปล่า ยัง เออ ตัวบ้านก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ บอกตรงว่า เอ่อ ในรั้วเลยนี่ยังไม่มีเลยนะครับ ยัง ยังไม่ครบ เออ แล้วก็ผืน อ่า พื้นที่ลานกว้างก็ ก็ยังไม่ได้ถมไม่ได้อะไร ยังไม่ได้เป็น อ่า กิจจลักษณะเท่าไหร่ ก็คือต้อง คือต้องหาเร่งหาเงินก่อนนะ เอฟ ซี ง่ายๆนะ <laughs> ช่วงนี้ เอฟ ซี น้อย เออ ช่วงนี้ เอฟ ซี น้อยก็ต้องเร่งหาเงินก่อน ก่อนที่จะไป อ่า ไปทำตรงนั้นนะครับ อ่า ตรงนั้นก็รอให้งบประมาณมาก่อน คราวนี้ว่างบประมาณเนี่ย กว่าจะอนุมัตินะครับ อ่า กว่าจะอนุมัติมาไม่ใช่ง่ายนะ งบประมาณเนี่ย นะ ถ้า ถ้าทำเสนอเรื่องขึ้นไปแล้ว ถ้าไม่ผ่านเนี่ย เขาก็ไม่ปล่อยนะ งบประมาณน่ะ เออ ถูกไหม ต้องทำเรื่องส่งขึ้นไปว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน ถึงจะทำขึ้นไป มันต้องขึ้นอยู่กับผู้อนุมัติ ถ้าผู้อนุมัติ ผู้มีอำนาจ ถ้าไม่เซ็น เอ่อ ไม่ผ่าน ก็คือไม่ผ่าน อ่า เห็นไหม ไม่ผ่านก็ก็จบแล้วล่ะ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยจบ อืมแอดเชื่อนะครับว่า เดี๋ยวดูก็ต่อไปนะครับแอดเชื่อว่าอีกไม่นานเราก็จะได้เห็น อ่ารูปร่างนะว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ เอฟ ซี นะเออเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังว่า สรุปแล้วเขาขายอะไรกันแน่ อ่า สรุปแล้วเขาจะขายอะไรกันแน่เราดูแป๊บเดียวผ่านไปก็เราก็เห็นแล้วแป๊บเดียวก็รู้แล้วคืออะไร อืมอืมชัดเจนนะ เอฟ ซี นะครับชัดเจนนะครับวันนี้ ก็ ขึ้นวันเดียวเองนะ เมื่อเมื่อวาน เมื่อวานไม่เห็นนะ เอฟ ซี นะ เออเมื่อวานไม่เห็นโล่งๆแต่ไม่แต่ไม่เห็นรถแค่นั้นเมื่อวานไม่เห็นอะไรเลยแต่วันนี้มา เอ้าเห็นเลย เอฟ ซี นะ <laughs> เออขึ้นแต่มันก็มาทำไม่ยากหรอกขึ้นโครงปุ๊บก็ขึ้นหลังคาปุ๊บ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 เสร็จแล้ว เออโครงสร้างขึ้นมาแล้ว เออโชว์ให้เห็นแล้วโชว์สเต็ปแล้วจบ อ่า เขาไม่มีรีวิวไม่มีอะไรนะเออถือถ้าถ้าใครไม่ไป ผ่านไปไม่เห็นนะเขาก็จะ ไม่ไม่ได้ลงโซเชียลไม่ได้อะไร ถูกไหมล่ะมันไม่มีอัปเดตไม่มีการคืบหน้าเออก็เงียบๆไป นะแต่ว่าถ้ามีคนเห็นผ่านไปอ๋อเขาสร้างแล้วนี่นะเออเขาทำแล้วนี่ อ่ะคุณเพิ่มพูนนะครับสวัสดีครับผมก็ เดี๋ยวก็รอดูเท่านั้นแหละว่าเขาจะทำอะไรนะครับกิจการอะไรกันแน่ คงจะไม่ เอาปูนปั้นมาปั้นหรอกนะ <laughs> เออนะคงคงไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็ยังรอดูอยู่นะครับ เอฟ ซี เออรอดูอยู่ รอดูอยู่ว่าใคร เออเขาอาจจะมาขายกับไอ้นี่เขาก็ได้นะครับอ่าที่รักที่รักนะ <laughs> เออนะเป็นไปได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็น เอฟ ซี เดี๋ยวได้เห็นแล้วมันไม่ยากหรอกมันโอ้โหอย่างนั้นเลย ห่างกันไม่กี่เมตร ได้เห็นแน่นอน เอฟ ซี เออได้เจอได้เจอมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแอดเชื่อ